สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สิบสอง กันยายนปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวขึ้นจากวันนี้เงินบาทแข็งค่าที่บริเวณ สามสิบเอ็ดจุดหกแปดห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เป็นปัจจัยกดดันต่อทองในประเทศโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามพันหกร้อยห้าสิบจุดสองเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ศูนย์ จุดด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออกสองตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ตันโดยทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากความหวังที่เพิ่มมากขึ้นว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนหลังการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อและข้อมูลตลาดแรงงานที่อ่อนแอเกินคาดของสหรัฐได้ตอกย้ำมุมมองที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดมีแนวโน้มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนล่าสุด ซี บี Group บ่งชี้นักลงทุนให้น้ำหนัก เก้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และให้น้ำหนัก เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนนี้นอกจากนี้นะคะนักลงทุนยังคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยรวมอย่างน้อย สาม ครั้งในปีนี้ปัจจัยที่กล่าวกดดันดอลลาร์หนุนทองคำสำหรับวันนี้มีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนประจำเดือนกันยายนแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์ สามพันหกร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ สามพันหกร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ สามพันหกร้อยสี่ ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ สามพันห้าร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ สามพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สามพันหกร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ สามพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ และ สามพันเจ็ดร้อยเก้า ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ สิบสอง กันยายนปี สองห้าหกแปด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำสามครั้ง ราคาครั้งที่สามปรับบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ